สวัสดีครับท่านครูบาอาจารย์ และญาติธรรม ผู้ ศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา วันนี้อาจารย์สมชายมหาการุณ นะครับก็อยากจะ นำ เหรียญพระแก้วบุษราคัม เหรียญนี้ นะครับเพื่อการศึกษา เพื่อไว้เป็นแนวคิด ให้ลูกให้หลานในอนาคตข้างหน้าได้จดจำ ว่าความเป็นมาของ พระโบราณพระรูปหล่อ หรือองค์พระประธานในแต่ละจังหวัดแต่ละท้องที่มีความสำคัญ อย่างไงเป็นมาอย่างไรบ้าง พระแก้วบุษราคัมนี้นะครับ สร้างขึ้นเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับซึ่ง สมัยนั้นก็ มีพระเกจิอาจารย์มากมาย ที่เข้าไปร่วมนั่งปลุกเสก นะครับซึ่งดั้งเดิมขององค์พระประธานนี้นะครับพระแก้วมาพระแก้วบุษราคัมนี้ท่านเป็น พระพุทธรูป ปางมารวิชัย นะครับ อองค์ท่านองค์จริงๆจะออกสีเหลืองๆเป็นเหลืองทองนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่วัดอุบลรัตนารามวัดศรีอุบลรัตนารามหรือวัดศรีทองเดิม นะครับ แล้วก็ทางจังหวัดอุบลราชธานีนี้ ให้พระพุทธให้พระพุทธรูปรูปนี้ นะครับ เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญของจังหวัด นะครับทุกท่าน แล้วก็ในทุกปีของ เทศกาล สงกรานต์นะครับก็ ผู้นำ ก็จะพา พี่น้องประชาชนข้าราชการ ต่างๆ เพื่อที่จะมาส่งน้ำท่าน ซึ่งพระแก้วบุษราคัมวัดศรีอุบลรัตนารามนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับและเป็นที่นับถือของพี่น้องชาวอุบลราชธานี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งในสมัยที่มีการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชใช้พระพุทธรูปรูปนี้ ในการประกอบพิธี ถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาหรือดื่มน้ำสาบานกันด้วยของบรรดาข้าราชการในสมัยนั้น พระแก้วบุษราคัมเป็นพระพุทธรูปโบราณปางมารวิชัยนะครับหน้าตักจริงๆองค์ท่านนะสามนิ้ว แต่ที่ท่านเห็นนี่คือ สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก อาจารย์ก็จะได้ กล่าวเกริ่นนำ ความเป็นมา ความสำคัญ ว่าพระแก้วบุษราคัมนี้ ดั้งเดิมความเป็นมาของท่านตามตำนาน เป็นมายังไง นะครับพระแก้วบุษราคัมนี้เป็นสมบัติของเจ้าปางคำเจ้าเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน หนองบัวลำพูในขณะนี้ซึ่งเป็นจังหวัด สร้าง สร้างขึ้นนี้ ครับทุกท่าน เจ้าเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานหรือจังหวัดหนองบัวลำพูในตอนนี้ ได้ตกทอดมาถึงพระเจ้าตาผู้เป็น ลูกเจ้าประคำลูกเจ้าปางคำ ต่อมา สองพันสามร้อยสิบสี่ นครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานก็ถูกเจ้าสิริบุญยสารแห่งเมืองเวียงจันทร์ยกทัพต่อตี พระเจ้าตาถึงแก่อสัญกรรมในสนามรบบุตรชายคือพระเจ้าวอหรือพระวรราชภักดี ท้าวคำผงหรือพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ ท้าวฝ่ายหน้าท้าวทิศพรหม ท้าวคำโส ท้าวคำสู ท้าวคำขุย ต่างจึงหนีทัพ หนีศึกมาสร้างบ้านแปลงเมืองที่บ้านดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานี และในขณะเดียวกันก็ได้อัญเชิญพระแก้วบุษราคัมนี้มาด้วย เมื่อพระวอผู้เป็นพี่ชายถึงแก่อสัญกรรมไปแล้ว ท้าวคำผงหรือท่าน ท้าวพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ สร้างวัดหลวงขึ้นเป็นวัดแรกนั้นก็ได้สร้างหอประคำนะครับก็ได้สร้างหอพระแก้วไว้ประดิษฐานพระแก้วบุษราคัม และต่อมาในรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับก็ได้ส่งข้าหลวงมากำกับดูแลตามหัวเมืองท้ายเมืองทำให้ราชบุตรหนูคำเจ้าเมืองสมัยนั้นเกรงว่าข้าหลวงจะแสวงหาสมบัติ ไปเป็นของตน จึงนำพระแก้วออกจากวัดหลวงไปซ่อนไว้ที่วัดวังกลางหุง กระทั่งอุปราชโทหรือต้นตระกูลณอุบลสร้างวัดศรีทอง ปัจจุบันขึ้นวัดศรีอุบลรัตนาราม ก็ได้อัญเชิญพระแก้วบุษราคัมนี้มาประดิษฐานไว้ที่วัดศรีอุบลรัตนารามจวบจนบัดนี้ นะครับ แล้วก็ในยามปกติพระพระแก้วบุษราคัมนี้ก็จะประดิษฐานไว้ในตู้แก้ว ในพระอุโบสถเท่านั้น นะครับ และในเทศกาลสงกรานต์ในวันที่สิบสามของทุกปีชาวจังหวัดอุบล ก็จะได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว นะครับซึ่งเป็นที่มาที่ไป ของพระแก้วบุษราคัม และ พระเถระซึ่งนั่งปรก พระเหรียญปั๊ม พระศรีอุบลนี่ ที่ระลึกสร้างศาลาหลักเมือง สร้างศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก อ่าซึ่งเหรียญนี้ นะครับท่านผู้ชม ตามประวัติตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับท่านสร้างเหรียญนี้ขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็ปีนี้ก็ ห้าสิบ ปีพอดี ในขณะที่มีพระเถรานุเถระ ที่ไปนั่งปลก มากมาย รวบรวมแล้ว ได้ สามสิบสาม รูป ครับเริ่มตั้งแต่สมเด็จพระธีรยันมุนีวัดจักรวรรดิ นะครับราชาละราชาวาสกรุงเทพมหานคร สองพระเทพสิทธาจารย์วัดศรีเทพประดิษฐ์อำเภอเมืองนครพนม สามพระพุทธมนต์วราจารย์วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพ สี่พระครูสังฆลักษณ์สมานวัชนะสงครามกรุงเทพ ห้าพระครูสาธุกิจวิมลหรือหลวงพ่อเล็กวัดหนองดินแดงจังหวัดนครปฐม หกพระอาจารย์สวัยสุมโนวัดราชนัดดากรุงเทพ เจ็ดพระอาจารย์ใหญ่วัดกู่คำอำเภอเมืองจังหวัดน่าน แปดพระครูจันทร์สโลภาสหรือหลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุมท่าม่วงกาญจนบุรีซึ่งหลวงพ่อเที่ยงสมัยโน้นเก่งมาก นะครับเก่งมาก รูปที่เก้าก็คือหลวงพ่อเทียมอยุธยานิสัยเหนียวเลยนะครับสายเหนียว รูปที่สิบคือพระสมุอัมพลวัดอัมพวาบางกอกน้อย สิบเอ็ดพระครูวิบูลย์วชิรธรรมนันท์หรือหลวงพ่อสว่าง วัดคหบดีสงฆ์อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร สิบสองพระครูเกษมธรรมนันท์ในหลวงพ่อแช่มวัดดอนเยหอมจังหวัดนครปฐมซึ่งพระเถระรูปนี้ ก็โด่งดังเช่นกันสมัยโน้น สิบสามพระสุพระครูสังฆวิชัยหรือหลวงพ่อปรีชาวัดอนงคารามสิบสี่ พระลักขิตะวันมุนีวันมณีหรือหลวงพ่อธีระวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีสิบห้าพระครูพิพิธวิหารการหรือหลวงพ่อเทียมวัดกษัตยาธิราชอยุธยา นะครับสิบหกพระครูประสาทขันธคุณหรือหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ เทพเจ้าแห่งอีสานใต้ที่ศรีสะเกษนะครับ สิบเจ็ดพระครูประสาทวรคุณหรือหลวงพ่อพลิ้งวัดโบสถ์กงธนูลพบุรี สิบแปดพระครูภาวนานุโยคหรือหลวงพ่อหอมวัดชานหมาก จังหวัดระยอง สิบเก้าพระครูปัญญาโชติคุณหรือหลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณลพบุรี ยี่สิบพระอาจารย์ชาหรือหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล ยี่สิบเอ็ด พระครูวิบูลธรรมพานหรือพระมหาโชติภูเขาแก้วจังหวัดอุบล พระครูนวกรรมโกวิทหลวงหลวงปู่นาควัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี พระครูสังฆลักษณ์หรือหลวงพ่อพัววัดบ้านนาเดชอุดมจังหวัดอุบล พระครูพรหมวิหารหรือหลวงพ่อสิงห์วัดหนองบัวจังหวัดอุบล พระอาจารย์ประยูรจิตตสันโตวัดป่าธรรมรังสีจังหวัดอุบล พระครูอุบลเดชมหาด่วนวัดศรีอุบลรัตนารามจังหวัดอุบล ยี่สิบเจ็ด พระอาจารย์สายวัดหนองยาว อุบล พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลหรือหลวงปู่ฟั่นวัดป่าอุดมสมพรสกลนคร ยี่สิบเก้า พระอาจารย์ขาวหรือหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลจังหวัดตอนนี้ขึ้นหนองบัวลำพู สามสิบ พระครูวิสารสรกิจหรือพระมหาทวัฒน์วัดจักรวรรดิ ราชาทวาสกรุงเทพมหานคร สามสิบหนึ่ง พระอาจารย์ขันวัดพระศรีอริยโพธารามราชบุรี สามสิบสอง พระครูโกวิทสมุทรคุณหรือหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีสมัยโน้น นะครับแล้วก็สุดท้ายรูป ที่สามสิบสามก็คือพระอาจารย์บุญ ซึ่งพระเถระผู้นั่ง ปลกนะครับร่วมปลุกเสกนี้ที่ได้กล่าวมาไม่ว่าจะเป็น ทางภาคกลาง นะครับหลวงพ่อเนื่องหลวงพ่อ วัดดอนยายหอม นะครับหลวงพ่อเที่ยง กาญจนบุรีหลวงพ่อเทียมอยุธยา นะครับหรือพระสมุอัมพล หลวงพ่อสว่างสมัยโน้นนะครับหรือหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ซึ่งเอ่ยชื่อมาทั้งหมดเป็นพระเกจิอาจารย์ในสมัยโน้นที่ ญาติโยมขึ้นศรัทธา นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเหรียญไม่ว่าจะเป็น ใดๆที่ท่านออกมาแล้วก็นักสะสมพระเครื่องก็จะเก็บกัน นะครับเรื่องซึ่งเหรียญนี้อาจารย์ก็เก็บไว้ ติดตัวไว้มากกว่าสามสิบปี เก็บไว้ใช้พอณตอนนี้ก็ ก็ก็เก็บไว้แล้ว นะครับก็เอามาเพื่อการศึกษา